สวัสดีครับ วันนี้เรามาเลาะโรงทาน
มีแกงหน่อไม้
พี่น้องทั้งเลยครับผมีเพิ่นต้อนรับอำนาจเจริญครับ
ม อาหารพื้นบ้าน
มื้อนี้มาทำบุญ7 วัดครับผมเบิ่งบรรยากาศตำบักหุ่ง
ของตำบลภูเรือ ให้โยมได้รับประทานกัน
อ้าวเป็นแต่แซ่บ
ให้โยมบริการตัวเองโยมแม่
<coughs> บรรยากาศครับโอ้
บริการตัวเอง
เพิ่นให้ดีแฮง
มีจานมีถาดหลุม มีข้าวกล่องมีน้ำดื่ม
รถทัวร์กำลังเข้ามาครับผม <coughs> โอ้นี่โรงทานน้ำโอ้คุณยาย
ก็เดินมาหยิบเอาเองเลย บริการตัวเองนะ
ถ่ายคลิปครับ
ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
<laughs> บรรยากาศยังไงยังล่ะ <coughs> บรรยากาศครับบรรยากาศโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเลยต้อนรับ
ให้ท้องอิ่มก่อน หรือใครที่ไม่สะดวกมาทางนี้
เพราะอันนี้กำลังกิน <laughs> เบิ่งบรรยากาศ
จะไปทางโรงทาน ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ก็
ข้าวจีเสียบแห้งครับข้าวจี
ได้เหมือนกัน
ข้าวจีเลยนะครับจังหวัดเลย
โรงทานก็มีหลายเจ้าภาพหลายโรงทาน
ผุนเนื้อแนวกินเนื้อแนวกินแนวกินเด้อ
ที่ได้ร่วม ในการจัดทำโรงทาน
ข้างในผุนเด้อข้างในผุนเด้อ
มีไข่ม้วนมีข้าวจี่
ข้างในข้างในข้างใน
มีก๋วยเตี๋ยวมีโอวัลติน
มาเราลงท่านข้าวจี
มีอาหารหลายๆอย่าง ให้เราได้เลือกรับประทาน
เบิ่งรถเนี่ยนะเบิ่งรถเนี่ยนะ
นะ มาที่วัดโพนทอง
ดูรถดูรถดูรถ
ยินดีต้อนรับด้วยความเต็มใจ
เบิ่งบรรยากาศเราจะถอยไหม
ได้ยินข่าวว่าญาติธรรม จะเดินทางมาสู่วัดโพนทอง
เดินหน้าบ่ เบิ่งรถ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  ยับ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 
ญาติโยมสาธุชนวัดโพนทอง ก็ยินดีต้อนรับด้วยความเต็มใจ
ลงท่านไหลแห้ง
มีอาหารก็ ต้อนรับ มีอะไรก็
เดินหน้าบ่ ไม่ได้จอดนี่นะครับเพิ่นให้จอดบ่ครับ
ต้อนรับ นะ ถือว่าวัดโพนทองเป็นวัด
เพิ่นให้จอดบ่วะ รถไปจอดได้จอดใส่
ที่
ตามทางเด้
สามารถต้อนรับญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลได้
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เมื่อวันที่ 7ที่ผ่านมา เราก็ต้อนรับคณะญาติธรรม
โอ้
มาก็เวียน รถตู้96 คัน โยมก็ประมาณ 1,000 คนนะ โยมก็ประมาณ 1,000 คน ที่มาต้อนเวียนที่วัดโพนทองเมื่อวันที่ 7ที่ผ่านมา
อ๋อไหนต้องกินอ่ะ
และภายในเดือนเดียวกันนี้
หมดแล้วลงท่ายังหลายอยู่
วัดโพนทอง ได้ต้อนรับคณะญาติธรรมทั้งสองคณะ
ไปเบิ
ที่มาสู่ดินแดนแห่งเมืองทะเลภูเขา
งข้างในครับผม
สุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่แห่งอริยสงฆ์แห่งนี้ ถือว่าเป็นความโชคดี ของญาติโยม
โอ้ยกินง่ายอยู่ง่ายแท้
ชาววัดโพนทอง ที่ได้ต้อนรับ
โอ้ยูทูบเบอร์ด้วยครับเนี่ยยูทูบเบอร์
ญาติธรรม ที่เดินทางมาสู่วัดโพนทอง
อะไรอะอะไรล่ะ
ในครั้งนี้
โอ้ยลงนี้รอลงท่าน
ด้วยความเต็มใจ นะ
ไปซื้อว่าแต่ละคนจะหิวเข่าว
ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง ดังนั้นก็ ญาติโยมที่มาแล้วนะ ใครยังไม่ได้รับประทานอาหาร
โอ
เดิน้มาทางนี้เลยโยม หลังจากที่ลงรถแล้ว
โหไม่เครื่องปั่นพร้อม
เดินมาทางนี้
ของแท้ของแท้ครับ
โยมเดินด้วยความมีสติเด้อ
เครื่องปั่นตัวใหญ่เนี่ย
ค่อยๆย่างเด้ออย่าให้เด้อ อย่าเฝ้าย่างเด้อ เดี๋ยวมันสิมืน เดี๋ยวมันสิพลา ค่อยๆย่างเด้อ
บรรยากาศครับผม
ค่อยๆย่าง ย่างแบบมีสติ อย่าฟ้าวนะ กว่าสิย่างแต่ละก้าวกัน ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนะ ยกหนอเหยียบหนอ นะ น้ำดื่มอยู่ทางนี้นะโยม น้ำดื่มอยู่ทางนี้ อาหารอยู่ทางนี้ หรือใครจะไปทางโรงทานก็ได้นะตอนนี้ญาติธรรมกำลังโอ้ หลั่งไหลมานะเป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง
บรรยากาศครับ วันนี้เยอะครับผม
ที่ มีญาติธรรม
เบิ่งบรรยากาศ จะตำก่อนเด้อ
ได้เดินทางมาสู่วัดโพนทองแห่งนี้นะ
โอ้หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้อันซ่อนหน่อไม้
ยินดีต้อนรับด้วยความเต็มใจ
<laughs> ทางเลยนี่หน่อไม้แซ่บครับ
ญาติโยมที่
หน่อไม้ไรบ่
หลั่งไหลมาในขณะนี้
อ๋อ
ยินดีต้อนรับ
เบิ่ง
ได้ทราบข่าวก็ปลื้มใจแล้วเห็นโยมมาก็ยิ่งดีใจ
ทางเลยครับเลย
ได้ทราบข่าวว่าจะมีพี่น้อง ญาติธรรม เดินทางมาจากเราได้ดูข่าว
แซ่บขายดีแต่ก๋วยเตี๋ยวไหม พี่น้องมาเบิ่งก๋วยเตี๋ยวขายดีดี
สภาพ พื้นที่บางแห่ง
เข้าแถวครับเข้าแถว มันนี้ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยครับผมมาจากอำนาจเจริญนะครับเนี่ย
นักข่าวก็ เข้าไม่ทันเข้าไม่ถึงนะ
ระเบียบต้องมาก่อน
ตอนนี้ก็ยัง
<laughs> โอ้ยซอฟเฟอร์กันมากินบ่นี่
รอรับการ
ก๋วยเตี๋ยว
ฟื้นฟู
กับเขาอยู่ในผุนเด้ใครที่ไปเอา
ทั้งสภาพบ้านเรือน
มีอยู่ที่ไหนอยู่ข้างในมันบอกซอฟเฟอร์เขาไปเอาอยู่
และก็สภาพจิตใจ
ขาเอาไอติมเนี่ย
ของผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ย่างเขาไปเอาเลย
จากน้ำท่วมจากดินโคลนถล่มนะ
โอ้ย
อาตมาไปดูแล้วเป็นที่น่า
บรรยากาศลงท่านครับมื้อนี้ ยิ่งไงตะการตาครับ
เห็นใจ แล้วก็น่าสงสารเป็นอย่างยิ่งนะ
เพิ่นต้อนรับดีมากเลยครับเมืองเลยครับมื้อนี้
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน มี
เมืองเลยครับวันนี้
สิ่งของมีอาหาร
ออนซ่อนหน่อไม้นะนี่
มีอะไรก็
เห็นหน่อไม้นี่ออนซ่อนออนซ่อน
ใครอยากจะนำไปแจก อยากจะนำไปแจก
ออนซ่อนหน่อไม้ครับผม
อยากจะนำไปบริจาค
หน่อไม้หลายแห้ง
ก็สามารถทำไปได้นะ
ข่อยเกือบตำเจ้า
ทาง
โอ้นี่นี่หน่อไม้
พี่น้องผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
ออนซ่อนหน่อไม้
ยังขาดสิ่งของอีกเยอะนะ
หน่อไม้หน่อไม้เมืองเลยหลาย
โยมรับประทานอาหารเด้อ ใคร ม
เพราะว่าสิไปทั้งพุ่นี
โรงทานนะ
ว่าท่านไปแล้ว
มีโรงทานมีอาหาร
บุฟเฟ่ครับมื้อนี้มาแบบบุฟเฟ่ครับ
โยมก็ บริการได้ ถ้าโยม
บริการกันเองครับ
ไปรับโรงทานมันก็มีโรงทานหลาย ที่ ที่ได้ให้ญาติธรรม
บรรยากาศครับลงท่าน
ไป รับบริการ
มาถ่ายใหม่
ว่ามีสกรีน
แต่ว่าเฮา
ที่นำมาอยู่ตรงไหน
อันนี้คือแอนรถมันซอฟเวอร์ไหมล่ะว่าผิดใช่ไหม
แล้วก็โรงทานหลายโรงทานนะ โยม สามารถไปรับประทานอาหารได้ที่มีโรงทาน
จากนันทนาการของเมียหลังนะคะ
เอ้าผู้ตักเป็นผู้หญิงซะบ่ <laughs> นึกว่าผู้ชาย
ฮะ บอของเมียหลังค่ะ ของเมียหลัง
โอ้
นั่นไง ยืนอยู่นั่นไง อาจารย์นั่นไงเจ้าภาพอ่ะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วผู้นี้ครับ
อาจารย์เอายังค่ะ โอ้กำลังตัก
<laughs>
น่าจะเอาอันไหน บ่มีห้างเที่ยวเบิดแล้ว
นุ่มหัด
มาสิหาดให้
<laughs>
เด้อค่ะ เอาซ่อนบ่ค่ะเอาซ่อนเนี่ยค่ะ บ่หาดบ่
แอนรถ <laughs> ทีมงานโชเฟอร์
ยายเอามาอันนึง
จากศรีอุทัยทัวร์ครับ ผู้บ่าวจากศรีอุทัยทัวร์ครับวันนี้ มาเข้าแถว แถวคุณย่าผู้เก่าแถวบัด <laughs> แถวคุณย่าผู้เก่าแท้ มาเอาไอ้ยิ้มบ่มันตักซ่ามันตักผู้เดียวต้องทำใจ <laughs> บรรยากาศ ใกล้แล้วล่ะ <laughs> บรรยากาศ <laughs> คือใส่นมก่อนล่ะ โอ้ยใส่นมก่อนว่าซั่น เบิ่งบรรยากาศแอนรถ ศรีอุทัยทัวร์ครับ
เอาหันไปก่อนเอาให้พระ
เบิ่งบรรยากาศโอ้
ฮะ
<laughs> ใครสิสุดซอยล่ะ โอ้วันนี้บรรยากาศมีความสุขแห้งครับ มันครับบรรยากาศความสุข โอ้ใส่นมพร้อม ไปเอาแม่ไปเอาของแม่เดี๋ยวก็เลื่อมอีกนี่นั่น <laughs> บรรยากาศ
เรารบกวนขยับแถวมาตรงนี้หน่อยนะครับ ลูกชิ้นก็ฟรีนะครับ ลูกชิ้นเหมามาแล้ว
ลูกชิ้น โอ้ย โหเพิ่นมีเจ้าภาพบ่ <laughs> อ๋อลูกชิ้นแม่โอ้ย รถตะหักตะหักขนาดเลย
ลูกชิ้นกินฟรีด้านนี้ต่อคิวได้เลยนะคะไอติมไผ่ทองทานฟรีนะคะ
โอ้ สายบุญคักขนาดบ่นี่ มีการเหมามาเรียบร้อยพร้อม
ไอศกรีมไผ่ทองทานฟรีนะคะ ลูกชิ้นทอดทานฟรีนะคะ
บรรยาก
ต่อแถว แล้วก็รับลูกชิ้นด้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ
<laughs> เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานนะพร้อม
ลูกชิ้นทอดร้อนๆเลยนะจ๊ะด้านนี้นะคะ ต่อแถวแล้วก็รับลูกชิ้นทานฟรีได้เลยค่ะ
เบิ่งบรรยากาศ
ไอศกรีมไผ่ทองทานฟรีนะคะก๋วยเตี๋ยวป้าแตนเจ้าดังนะคะ ต่อแถวด้านนี้ได้เลยจ้า
โอ้เสียงดังฟังชัด <laughs>
เอ็ดรถเอาไว้ที่หลัง เอ็ดรถเอาไว้ที่หลัง ลูกชิ้นนะคะ กินพอได้นะคะ กินพออิ่มนะคะ แบ่งๆกันนะคะ จะได้กินทั่วถึงอร่อยทั่วหน้านะคะ หยิบพอเราอิ่มนะคะ กินพอเราทานนะคะ กินตามประมาณ กินตามไม่เหลือนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นเราต้องทอดใช้ระยะเวลารอสักครู่นะคะ คนมีบุญเราใจเย็นอยู่แล้วเนาะ
เว้าดีเว้าดีเว้าคือเว้าคือเว้าคือมื้อนี้ เว้าคือคักเด้มื้อนี้ <laughs> ฮะบ่เอาบ่เอามาให้กำลังใจผู้ตักเด้อเดี๋ยวนี้ เลยตักผู้เดียวนะ เอายกได้พร้อมบ่เดี๋ยว ยกได้พร้อมนะ
คนละ3 ไม้
<laughs> ว่าหันจะขึ้นมายกจังซี่ <laughs> โอ้ใส่น้ำแข็งพร้อมโอ้ เบิ่งกับบรรยากาศโอ้ ให้กำลังใจผู้ตักโอ้ขนมปังไก่เบิดล่ะ เหลือจะ
น้องก็อยากได้ขนมปัง ขนมปังขนมปังขนมปังเนี่ย ช้อนเลยช้อนเลย
โอ้
เดี๋ยว
ไอศกรีมไผ่ทองต่อแถวด้านนี้นะคะ
โอ้บ่ต้องใส่ไมค์เพิ่นก็เสียงดังอยู่เนาะ <laughs> ว่าเป็นแต่ท่องสารพันม่วนเลย
เอาเยี่ยมให้โดนได้สันนะ
โอ้
แมนมันบ่มีแนวตักเดี๋ยว
สิได้บ่เนาะขนมปังเจ้า
ผมมาบ่ได้ดอกไม่ได้
รับเลยจ้ะรับจากหนูเลย รับเสร็จแล้วก็ไปใส่
โอ้เพิ่นสิทำบุญเลยตัวนี้
ขนมปังอ่ะ
<laughs> ไปเอาขนมเนี่ยไปเอาแนวกินในห้างซะก่อน
ถ้วยได้ไหม
แต่บ่ได้ขนมปังเสียใจพะนะ
ฟังไปไม่ได้เลย
หยิบคนละ3 ไม้นะคะ ขอความกรุณานะคะ
โอ้อันนี้โรงทานลูกชิ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า
แต่ถ้ามา3 คนก็หยิบรวมได้ค่ะ แบ่งๆกันจะได้กินทั่วถึงนะคะอ่ะคนหล่อรอช้อนที่มา รบกวนลูกชิ้นขอคนละ3 ไม้นะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะ
เอาพูดเลย บ่ต้องใช้เวลาทอดพร้อม
หน้าอาจจะคล้ายค่ะแม่ โอเคขอบคุณค่ะ รถเสียพอดีเลยเหรอเนี่ย
รถเสีย พอซ่อมรถพร้อมบ่เนี่ยว้ายของแพง
แม่ค้าแจ้งด้วยนะคะเพราะแม่ขาวบางทีไม่ทราบนะ
อ๋อลือสนะครับ ข่อยมาให้กำลังใจผู้ทอดก่อนบัดนี้โอ้ย2 ล้านเนี่ยบ่ต่างกัน <laughs> เฮ้ยสุดยอดเสียงดังฟังสัตว์ <laughs> ลงบรรยากาศครับ โอ้ลูกชิ้นขึ้นใหม่ใหญ่แท้
ไม่ไงดีพ่อจ้า
โอ้ลูกชิ้นใหม่ใหญ่เนาะอันซ้อนอันซ้อน ลูกชิ้นเมืองเลยใหม่บักใหญ่นึงใหม่ละ10 บาทอยู่เนี่ย โอ้คืออยู่เนี่ยใหม่ละ10 บาท สุดยอดเด้อเนี่ย โอ้มีผู้ซอยพร้อม ผู้ละ3-4ไม้ก็ว่ากันไป <laughs> อ้าวแบ่งกันว่าซั่น เบิ่งบรรยากาศ ใกล้สิเบิดแล้วครับลูกชิ้นใกล้สิเบิดแล้ว บรรยากาศครับโอ้ เอาแต่ว่าไอศครีมมันคือแถวซ้ำเก่าอยู่
ใส่นมไหมคะ
อิหยังอะเนี่ย
น้ำตาล
เอาแบบใหม่บ่แบบใส่ถุงบ่วะ
ใส่ถุงไหนพ่อไหน
<laughs> มีแบบใส่ถุง โอ้มีการเซลฟี่พร้อม
จ้า ขอบคุณค่ะ
นี่
เอาจะเอาถ้วยหรือเอาโคนคะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
วานิลาค่ะ
โอ้ยังเหลือหลายอยู่ตัวนี้
จ้า วานิลา
ตักเอาบัดนี้เบี้ยวเลยบ่บัดนี้ <laughs>
เบียร์
บ่ไปอยากลองใส่ถุงมืออยู่โอ้ย
มาจากว่านใส่
อย่างไรอย่างไร เอาเด็กหน่อยว่าทำไมใช้มือมาสั่นเด็กหน่อยว่า
มือเปื้อนหมดแล้วนะ
<laughs> ใส่ถุงมืออยู่บ่ไปหยังบ่ไปหยัง ให้อภัย
ใส่ถ้วยนั่นนะตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยเลย
ใกล้สิเบิดละ
เอาทุ่งมือบ่ทุ่งมือกัน
อยู่นะ เอามือใส่แล้วนะคะมันสะอาดเรียบร้อยค่ะ
<laughs> แต่บ่ใส่ถุงมือก็ยังกินอยู่เนาะ
ตักไม่ทันค่ะ
แมนเอา
อ้าวอย่าสลัดปานนั้นเลยเหรอ
นี่ค่ะมีค่ะมี
ไอศครีมยุคใหม่
มือบีเอา
มือบี
มันบ่ทัน
ไอศกรีมไอศกรีมรุ่นบี
มันบ่ทันมันบ่ทัน แล้วต้องบีเอานะครับ เบิ่งบรรยากาศโอ้ อีบ่กี่นาทีก็เบิดแล้วดอก โอ้ใส่มีดพร้อมอีกโอ้โธ่
หนูว่าเอามีดตัดแบบเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเลยค่ะหนูว่ามันน่าจะง่ายกว่า
โอ้มันแน่น
ตักไม่ไหวเหนื่อยแล้วกล้ามจะขึ้นแล้ว
บีเอาค่ะบีเอาค่ะ
บีเอาบีเอาเนาะบีเอาเนาะนั่นแหละ
อะไรดีคะ
ว่ามันข้าวเหนียวบัด
เป็นถ้วยเลยง่ายดี เป็นถ้วยเป็น โอ้ยได้กินไล่จังอีแม่อันนี้นะไล่นั่นน่ะกินไล่อะกินไล่สนิทหรือไล่อะ อันนั้น เอาให้แม่ยายนี่ก่อน
ให้ยายก็
ยายเอาจอกมาให้ได้อันนั้นอันขอกล้วยนะ
ขอจอกให้ยาย
โอ้พร้อมสิซ่อมรถตลอดเวลาตัวนี้ <laughs> โอ้ ทอดก็สิแล้วล่ะครับ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วครับผม อ๋อ นี่แหละสารลูกชิ้น <laughs>
โอ้มีลูกชิ้นยังอยู่ใช่ไหม
ทำไรอ่ะ <laughs> อ๋อ เอาลูกชิ้น ของแท้ของแท้ เพิ่นถวายเราบ่ข้างใน <laughs> คือมีจีดีแบบ
คนเมาผู้ดันเมา
โอ้ปาดพร้อม เจ้าข่อยเข้าใจผิดป่ะ ข่อยบ่ข่อยเบิ่งซื่อ ปีละเทื่อปีละเทื่อปีหน้าจังสิเห็นกันว่าปีหน้าไปจังหวัดใหม่ <laughs>
เอา
เบยจังลอง
เลยแล้ว
ไอ้สิตักกันนึง
โอ้ปีละเทื่อ
ตักกันนึงละวัดฟ้า
แม่ค้าก็ยักเจอคือกันของตอนนี้นะ
เขาก็เจอกันปีแรก ปีหน้าก็ไปจังหวัดใหม่นั่นล่ะ
มารถมา6 ปีก็เบา
แต่ว่าเพิ่นไปทุกจังหวัดเขาก็เห็นมาเลยปีนี้แหละ
ๆเออมารถมา6 ปีแค่ก็เบา กินหน่อไม้ไร่ก็สร้างว่าเนาะ หน่อไม้ไร่
<laughs>
อำเภอหยังเรืออำนาจ
เรือ